เพื่อนนะครับ อันนี้นะครับมาอัปเดตนะครับ มาอัปเดตนะครับ เพื่อนๆที่ ติดต่อเข้ามาด้านหลังไมค์นะครับ บอกว่า อยากได้ไก่พ่อพันธุ์นะครับ ชุดที่ผมจะแบ่งนะครับ อันนี้นะครับก็ ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แบ่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ ชุดพ่อพันธุ์นะครับ พร้อมแม่ผสมนะครับนี่นะครับ จัดไปให้หนึ่งคู่นะครับนี่นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ไว้ใจนะครับ และก็ที่ติดตามด้วยนะครับ อันนี้คือ มาอัปเดตความคืบหน้านะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้นะครับ ผมจะส่งนะครับ อันนี้เดินทางไปที่ พิษณุโลกนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ทาง พิษณุโลกด้วยนะครับ ที่ติดต่อมาทางหลังไมค์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ให้ดูนะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้อีกรอบนะครับ ยังคึกอยู่นะครับ อันนี้คือ เป็นแม่นะครับ เป็นแม่พันธุ์ซึ่งเป็น แม่ลูกเพาะของผมเองนะครับ ก็ จัดไปให้นะครับสองตัวนะครับ อันนี้นะครับ ก็แบ่งกันไปพัฒนานะครับ นี่นะครับ หน่วยก้านพ่อพันธุ์นะครับ ยัง บึกบึนนะครับ โครงสร้างดีนะครับ เห็นไหมครับ ยังคึกนะครับ ยังคึกอยู่นะครับ ยังใช้งานได้อีกเยอะนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ทักมาด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ไว้ใจแล้วก็ที่ติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็รอรับด้วยนะครับ รอรับสายด้วยนะครับ นี่นะครับ จัดให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็คือ ตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็พ่อพันธุ์นะครับ นี่นะครับ รูปร่างนะครับ หุ่นโครงสร้างดีนะครับ ตัวใหญ่หนานะครับ นี่นะครับ พร้อมผสมตลอดเวลานะครับ ก็มีตำหนินิดเดียวนะครับ คือตาข้างหนึ่งบอดนะครับผม แต่อย่างอื่นนะครับ ปกตินะครับ เห็นไหมครับ แข็งแรงนะครับ สภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งนั้นนะครับผม ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตให้แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามทุกคนนะครับผม